สวัสดีค่ะ สวัสดีสู่คู่สู่คนเนาะค่ะมื้อนี้มาอัปเดตเฮาเนาะค่ะ อันบ่ได้มีเวลาเฮ็ดเป็น EP เนาะค่ะ แต่ที่อันพามาเมืองมื้อนี้ก็จะเป็น10กว่ามื้อแล้วเนาะค่ะพี่น้องอาจจะเป็น14 15 15 16มื้อประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ อันก็มีเวลาถ่ายวิดีโอ หน่อยๆอันก็เลยเอามาใส่ นำกันเนาะค่ะ อันนี้ที่เห็นอยู่เขาเทไว้มันจะเป็นลีนเนาะค่ะบางหนึ่งหันเนาะลีนวางคานเนาะค่ะคานลอย บัดนี้ก็ เขาหลังจากมื้อนึงถัดไปลีนวางคานลอยมันแห้งเขาก็แกะแบบออกเนาะบัดนี้เขาก็เอาเหล็ก โครงสำหรับคานลอยเนาะมาใส่เนาะค่ะพี่น้อง มันก็สิเป็นประมาณนี้เนาะค่ะนี่เบิ่งไปนำกัน เขาจะมาใส่ ไว้ข้างบนอหย่างก็ลีนที่เขาเทไว้เนาะค่ะเนาะ เหล็กเสริมสำหรับสิเฮ็ดคานลอยเนาะ อันบ่ฮู้คือกันอันเว้าถูกหรือว่าเว้าผิดเนาะแต่ว่า เฮาคันอันเว้าผิดอันก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะเดี๋ยวเฮาเบิ่งไปนำกัน เรื่อยๆเนาะค่ะว่ามันเป็นจั่งใด แต่มื้อนี้อันมาลงวิดีโอก็คือว่า อาจจะ20มื้อผ่านไปแล้วเนาะตั้งแต่จากวางผังมื้อแรกเนาะค่ะจนถึงมื้อนี้เนาะค่ะว่า อันก็มาอัปเดตว่ามันไปฮอดไสแล้วแต่ว่า วิดีโอก็อาจจะเป็นวันที่17 18 19ของวันที่เฮ็ดงานทำนองนี้เนาะค่ะ อันก็เลยฝากมาฝากว่า คือ3อาทิตย์ผ่านไปเขาเฮ็ดหยังได้แหน่ตั้งแต่วางผังตอกเสาเข็มเทตอหม้อ แล้วก็เทพุตติ้งอิหยังแบบนี้เนาะค่ะจะว่าฮอดลีนขึ้นมาคานลอยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อุ๊ยขอโทษขออภัยเสียงรถมอไซค์ดังดัง อันนี้วางเหล็กสำหรับคานลอยเนาะเดี๋ยวสิเบิ่งกันต่อไปเนาะค่ะ ค่ะบัดนี้เขาใส่คานลอยบัดนี้ต่อไปอันดับต่อไปเนาะ เขาก็สิเอาแบบมาใส่เนาะค่ะพี่น้องแบบมาใส่ข้างๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก็เป็นไปตามทีละสเต็ปตามขั้นตอนไปเนาะค่ะเขาก็ กำลังขนแบบมามื้อนี้ มื้อนี้เองเนาะค่ะเนาะประมาณวันที่ บ่แม่นวันที่หมายถึงใดประมาณ3อาทิตย์กว่ามันพอดี ตอนนี้เนาะประมาณ21มื้อเนาะว่าเฮือนไปฮอดไสเนาะค่ะพี่น้อง เขาก็สิเริ่มใส่แบบเนาะค่ะ เขาบ่ทันใส่ดอกเขากำลังวางไว้เนาะตอนอันไปเฮ็ดวิดีโอ เขาก็บ่ทันได้ใส่ได้หยังอยู่เดี๋ยวจั่งใดอันก็ สิอัปเดตมาให้เบิ่งเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะเริ่มใส่แบบในคานลอยเนาะค่ะเพราะว่า เดี๋ยวเขาหลังจากใส่แบบเสร็จเขาก็สิเทคอนกรีตในคานลอยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่แหละค่ะ คือประมาณ3อาทิตย์ผ่านไปเนาะว่าบ้านเฮาไปฮอดไสแล้วเนาะค่ะเนาะตั้งแต่เริ่มวางผังเลยเนาะค่ะเนาะพี่น้อง อันก็ถือว่างานเดินเร็วเนาะค่ะพี่น้องเนาะจั่งใดก็ต้องขอบคุณบริษัทขอบคุณช่างๆทุกคนที่ ซอยกันเนาะค่ะเนาะ อันก็ดีใจเนาะค่ะเนาะคอยเห็นไปเรื่อยๆเนาะว่าบ้านมันสิเป็นจั่งใดขึ้นมาฮอดไสแล้วคันเพื่อนๆคนใดอยากเบิ่งก็เบิ่งไปนำกันหรือคันมีข้อสงสัยหรือว่าจั่งใดอยากถามก็ถามมาได้เนาะค่ะพี่น้องอันก็ตอบเท่าที่อันสิตอบได้เนาะค่ะเนาะ ก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วเนาะค่ะแต่ละห้อง แต่ละห้องเนาะค่ะเนาะ หม้องหั้นหม้องนี้หม้องครัวหม้องนั่งเล่นห้องนอนจั่งซั้นจั่งซี้เนาะค่ะห้องน้ำแบบนี้เนาะ เดี๋ยวเขาก็ น่าจะเป็นมื้ออื่นเนาะค่ะเขาอาจจะเทอันนั้น เทคอนกรีตเนาะค่ะเนาะ